สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเขมกา เสศรี เลขที่ 8 วันนี้หนูจะมาท่องบทสักวาค่ะ สักวาหวานอื่นมีหมื่นแสน ไม่เหมือนแม้นพจมานที่หวานหอม กลิ่นประเทียบเปรียบดวงพวงพยอม อาจจะน้อมติดโน้มด้วยโรมลม แม้ล้อลามยามหยาบไม่ปลาบปลื้ม ดังดูดดื่มบอระเพ็ดต้องเข็ดขม ผู้ดีไพร่ไม่ประกอบชอบอารมณ์ ใครฟังลมเมินหน้าละอาเอย สักวาหวานอึ่งมีหมื่นแสน ไม่เหมือนแม้นพจมานที่หวานหอม กลิ่นประเทียบเปรียบดวงพวงพยอม อาจจะน้อมติดโน้มด้วยโรมลม แม้ล้อลามหยามหยาบไม่ปลาบปลื้ม ดังดูดดื่มบอระเพ็ดต้องเข็ดขม ผู้ดีไพร่ไม่ประกอบชอบอารมณ์ ใครฟังลมเมินหน้าละอาเอย สวัสดีค่ะคุณครู